ใหม่อยู่หมดปีหมดศาสตร์เจ้าวาดบางวัด โอ้ยเหมือนวัดแถวนี้บ่ไป วัดใดเนาะบ่ นี่ก็อาจจะเป็นเรือนก็ได้นะ กุฏิสวยๆศาลางามๆ เป็นผู้ไม่มีเรือนแล้ว แต่ว่าหลงกุฏิ หลงศาลา ผมฟังจากพินิจเทศฟังแล้วมันสะใจ ท่านทั้งหลายอาจจะได้ฟังเหมือนกันนั่งอยู่นี่ไปธุดงค์ ท่านบอกว่า บางทีพระตายแล้วนี่ เป็นหมาเฝ้าศาลาท่านว่า คือโหเป็นตาญาณท่านจะเอาวาดไปบ่ได้ บางทีมันหลง วัดกูศาลากู เป็นผู้ออกจากเรือนแล้วละแล้ว แต่ว่าบางครั้งเราก็ยังมีความพอใจ ความสุขทางโลกี การที่เราจะมาบวชได้การที่เราจะตัดสินใจได้นี่ไม่ใช่ง่ายๆเลย เฮ้ย มีไงเอ้ย อยู่ว่าเป็นพระบ่ฮู้หรอก อยากลองเบิ่งก็ไปเป็นเมสซี่เบิ่ง สิคิดฮอดผัวบ่ บ่คิดว่าติ คือเก่งแต่ว่า อยากรู้นะ ลองเบิ่งจักสิบมื้อ มานั่งสมาธิอยู่นี่ คิด สารพัดแหละความคิด ละได้แต่ยังอาลัยอาวรณ์ กว่าที่ตัดมันได้เนี่ย ไม่รู้ตายแล้วจะตัดได้หรือเปล่า แต่ก็ยังดีนะ มาอยู่ได้นะอย่างพวกเรา โยมบางคนบอกว่า ให้อยู่นานๆอย่าสึกง่าย จะมันดีหลายโอ้ยอ่อนซ่อน เดี๋ยวของมาอยู่พอหามือทำ สิเมื่อล่ะ บ่ไข่ก็ไข่บ่ป่วยก็ป่วย ลมหนาวว่อยๆกูขึ้นหอดบ่ห่มนวมกูอยู่เฮือนแต่ว่า เมื่อเราเข้ามาบวชแล้ว มีความมุ่งหวังแสวงหาโลกุตตรธรรม คิดว่าบวชมาแล้วมันจะมีความสุข จะได้คุณได้ค่า มุ่งหวัง ความเจริญ ในการที่จะปลดเปลื้องความทุกข์ ทำไมมันยังทุกข์อยู่เนี่ย ทุกข์นะพระคุณเจ้า ผมก็ทุกข์เหมือนกัน วันนี้ก็ทุกข์นะวันนี้ เขากำลังค้นดินเข้าวัดก็ทุกข์น้ำเขา หาดินบ่ได้ นะ มันจะไปเกิดเป็นขี้กระเดือนบ่จักวันนี้ บวชมาแล้วก็ทุกข์ บ่จะละทุกข์ ทุกทางกาย ทุกทางใจ มาปฏิบัติธรรมก็ทุกข์ ตื่นเช้าฉันสายๆยิ่งอาจารย์จรัญมาเทศน์นี่โอ้ย อนุโมทนาเขาก็สามสิบสี่สิบนาทีซัดไปชั่วโมงกว่าหมดนะ มันมันด่าในใจอยู่บ่ ด่าก็บ่ว่าดอกบ่ได้ยิน เอาเวโลโหมิ บ่ให้เป็นบาปเป็นกรรมดอก ทุกข์นะ อันนี้เราจะต้องหาวิธี ทำอย่างไร การที่เราได้เข้ามาสู่การปฏิบัติเนี่ย เราจะมีความพอใจ ที่มันจะส่งผลให้เกิด กำลังใจ ความพอใจก็คือมีความสุขเนี่ย ที่จะให้เรามีกำลังใจ มองไปข้างหน้า เมื่อเรามองไปข้างหน้าเราเห็น อะไรที่เรามีความหวัง เหนื่อยก็ยอมลำบากก็ยอม มีเป้าหมาย เมื่อเราจะเดินไปกินอะไรเนี่ยไปฉันอะไรไปได้อะไร ทุกข์ก็ยอม เหนื่อยก็ยอมลำบากก็ยอม มีความหวังในใจ เพื่อที่จะให้ได้คุณได้ค่าได้ประโยชน์ อันนี้เราจึง ต้องแลก มันต้องแลกเลย การปฏิบัติธรรมเนี่ยมันก็ต้องแลก เอาความทุกข์เอาความลำบากมาแลก ตื่นเช้า ที่จริงผมก็เสียดายอยู่เมื่อคืนเนี่ย ไม่ได้มาเนสัชชิกด้วย ปีที่แล้วผมยังคิดอยู่เมื่อคืนเนี่ย ที่แรกว่าจะมาแล้ว ท่านพระครูท่านโทรศัพท์ไปตอนเช้าบอก อีไปใช้จะบอกเพิ่นว่า มื้อแลง มาเทศนี่เด้อเพิ่นว่าแต่ว่าเบิ่งก่อนเพิ่นว่าจะมีผู้ใดมาบ่เพิ่นว่า โอ้จะบ่ได้มาเนสัชชิกอีกบ่ พอตอนเย็นๆโทรศัพท์ไปบอกว่าบ่ต้องมาเด้อเพิ่นว่าเอ้า มีผู้เทศแล้วเพิ่นว่า เมื่อคืนก็เลยนอนสัชชิกเลยผมก็ อยู่ไปได้ถึงเกือบตีสอง หัวไอ้วะ กูเมื่อยมาหลายมื้อแล้วกูเมื่อยมาเป็นเดือนแล้วเพิ่นว่า กูนอนก็บ่มีคนว่ากูตัวเพิ่นว่า อ่ะ มันไม่มีหมู่ไม่มีคณะเนี่ยบางทีมันก็ อ่อนแอนะครับ สงสัยจะประมาณตีสองเมื่อคืนลมปองง่องเลย นอนฉันตัววะบ่มีตำรวจจับหรอกวะ เสียดายอยู่ อันนี้มันต้องแลกนะครับ ตอนนี้เราอาจจะทุกข์เราอาจจะลำบาก แต่ถ้าเรายอมอดทน เมื่อเราได้เข้ามาสู่เส้นทางแห่งธรรม โลกุตตรธรรมเป็นเป้าหมาย แต่ว่าบางครั้งความพอใจ ความสุขใจ หรือว่าการที่เรายังไม่เห็นคุณค่าเนี่ย มันยังมีอยู่ในใจเรา พุทธศาสนาเป็นศาสนาแห่งธรรม และก็เป็นธรรมที่ประเสริฐสูงสุดลึกซึ้งดูดดื่ม ยิ่งศึกษายิ่งปฏิบัติยิ่งลึกซึ้ง ไม่รู้จะอธิบายความรู้สึกยังไง แต่ว่าทำไมบางครั้งนี่ เรามันก็เป็นของเล่น มันก็ไม่เห็นคุณค่า อย่างชีวิตในการบวชของเราเนี่ย พุทธเจ้าเป็นกษัตริย์ แต่ว่าท่านหนีจากความเป็นกษัตริย์มาบวช แต่ว่าเรานี่ กษัตริย์ก็ไม่ได้เป็น เงินก็ไม่มี ฐานะก็ไม่ได้ร่ำรวยอะไร ขี้ลายก็ขี้ลาย ดำก็ดำ มันยังอยากสึกอยู่ จักไปสิมักคน วู มององค์ก็หัวล้าน พวกนี้ทำให้โลกร้อน เตี้ยก็เตี้ย วู ดังก็เป๊ะ เขียววองก็มีสินะ วู หัวก็ล้าน ผมก็งอก แนมหาแต่ไม่ออกสาว ว่ามีดอกอยู่นี่ว่าถ้าอื่นพุ่นเนาะ เอ้า ทำไมไม่เห็นคุณค่าการบวชนี่ มันน่าคิดอยู่เด้ อันนี้ไม่ได้ว่าผู้อื่นหรอกว่าเจ้าของนี่แหละมันขี้ลาย เรายังคิดว่า ชีวิตฆราวาสที่มันมีอะไรที่ มีคุณมีค่ามีความหวังมีความสุขอะไรมากมาย พุทธเจ้าเป็นกษัตริย์ออกมาบวช เราเนี่ยบางคน ขออภัย อาจจะยิ่งกว่าสัตว์ก็ได้ ทำไมถึงพูดอย่างนี้ สารพัด ความเลวร้าย บาปกรรมที่เคยทำเคยสร้าง มีหลายองค์นะครับมาสารภาพกับผม เมื่อองค์ร้องไห้ ความชั่ว บาปกรรมที่ตนเองได้สร้างเนี่ยมัน มันไม่รู้จะอธิบายยังไง บางทีนั่งสมาธิไปร้องไห้ แต่พอมาบวชแล้ว ได้ศึกษาธรรมได้ปฏิบัติธรรม เห็นคุณเห็นค่า นำพาตนเองให้เกิดประโยชน์ แต่ว่าทำไมบางครั้งมันยัง ยังละยังเลิก ในสิ่งที่มัน หลอกลวงในสิ่งที่มันทำให้เราต้องทุกข์ต้อง เจ็บปวดต้องอะไรสารพัดที่มันจะเกิดขึ้น น่าคิดนะครับ ทำไมเราไม่เห็นคุณค่าของการบวช อยากสึก อยากมีครอบอยากมีครัวอยาก สารพัดตามอำนาจของกิเลส นั่นเพราะว่าเรา ยังไม่สามารถที่จะเข้าถึงความสุขแห่งธรรม นี่ เพราะว่าเรายังไม่ได้ริมรส แห่งธรรมในการที่เราได้ เข้ามาสู่ศาสนาเข้ามาสู่การปฏิบัติ อันนี้ผมเองนะครับบอกตนเองบวชใหม่ๆ ท่านทั้งหลายจะลองเอาไปใช้ก็ได้ ไม่ต้องอยู่นานหรอกครับเอาแค่เท่าผมนี่ค่อยสึก ผมบอกว่า เมื่อบวชเข้ามาแล้ว แต่ก่อนมันไม่ได้คิดว่าจะอยู่อย่างนี้เด้ มันยังมักสาวอยู่เมีย โอ้ยไม่อยากบอกเรื่องมักสาวหรอกอยากอาย พระองค์หนึ่งถามว่าอาจารย์มีผู้สาวอยู่บ่ว่า ว้ายวะ ว่าคนคือกันได้ถามว่าสนุกวะ แต่ว่าบอกตนเองว่า เอ้า ก็มันที่สึกอีหลี ลองอยู่พิสูจน์ธรรม คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ย ว่ามันจริงไหม มันมีผล มันทำให้เกิดความ สุขเกิดคุณเกิดค่าจริงไหม บาปมีไหมบุญมีไหม นรกมีไหมสวรรค์มีไหม ลองพิสูจน์ดู เอ้า ถ้ามันมีนี่มัน มันเป็นเรื่องที่อันตรายมากนะครับ